เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนสิให้เบิ่งแก้วสารพัดนึกป้าเดือนเอาอั่น เงี่ยงน้อยน้อยมันมาปลูกป้าเดือนนึกว่ามันสิบ่เกิด กำลังเกิดเห็นบ่แตกใบพอวออยู่นะ กำลังเกิดงามๆเลยป้าเดือนเอาเงี่ยงหนึ่งน้อยๆมาปลูก แบ่งจากเงี่ยงซุมนั้นเอามาปลูกลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กำลังเกิดใบอ่อนๆงามๆเนาะมึงเนี่ย นี่แก้วสารพัดนึกป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ชะอมป้าเดือนยาวเหรอ ชะอมยาว ยาวครับ นี่ก็ชะอมป้าเดือน ชะอม ยาวครับ อันนั้นแก้วสารพัดนึก อันนี้สนใบสอยของป้าเดือน สนใบ อันนี้ใบด่างบ่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ กำลังปลงยอดงามๆ ปลงยอดงามคัก อันนี้ก็แตกงามงาม แตกพุ่มงามคัก สนป้าเดือน แตกใบงามงามเลย ด่างซุมนี่บ่ด่างหลายปานใดเดะนี่ ของป้าเดือนมีอยู่ห้าหกมีอยู่ห้าต้นเนาะค่ะเนาะ กำลังแตกยอดงามงาม อันนี้มันแตกกิ่งหน่อยแล้ว อันนี้ก็แตกกิ่งหน่อยขึ้นมาแล้ว เบิ่งแหน่สนงามงาม แตกพุ่มดีดี ป้าเดือนเลยอัปเดตมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่แก้วสารพัดนึกป้าเดือนไหม เอามาน้อยๆนึกว่าสิบ่เกิดเกิดงามงามเบิ่งแหน่ ปลูกง่ายๆป้าเดือนนึกว่าสิปลูกยากบ่ยาก ปาดเป็นเปียงน้อยๆมาจิ้มลงก็เกิด เบิ่งแหน่ กำลังสิงามเกิดใบพะวอแพร่ๆมา เดี๋ยวสิหาไม้มาสักลงมาอีกแล้ว อันนี้สนนั่นอันอันนี้สนใบอัน ใบด่างบ่คักปานใดเนาะค่ะเนาะ งามคัก งามแน่ นี่ป้าเดือนเลี้ยงใส่ขวดไว้ เบิ่งใบมันงามงาม ป้าเดือนบ่ทันได้เอาไปปลูกอยู่ใบงามงาม เลี้ยงใส่ขวดไว้ เกิดรากหลายแล้ว ใบงามคือหยังนี่ ใบงามคัก รากหลายแล้ว นี่ก็เลี้ยงใส่ขวดไว้ มันก็เกิดรากแล้ว ใบกำลังโป่งงามงาม เนี่ยเกิดรากแล้ว ป้าเดือนเลี้ยงไว้หลายหลาย อันนี้มะเขือเทศ อันที่ว่าป้าเดือนใส่แก้วไว้เนาะค่ะเนาะกำลังงาม มะเขือเทศกำลังงาม อืม อืมกำลังงาม ซุมป้าเดือนใส่แก้วไว้ป้าเดือนเอามาปลูก กำลังยอดงาม ต้นหนึ่งนั่นใหญ่ใหญ่ ป้าเดือนไปนั่นมันอวบหลายมันหักโปะพะนัง ได้อัปเดตมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนใส่แก้วเด้เนี่ย ใส่แก้วแล้วมันเกิดรากแล้วป้าเดือนก็เลยเอามาใส่กระถาง กำลังงาม แตกยอดงามงาม งามคักงามแน่ อันนี้หมากม่วงอันหน่วยใหญ่ๆที่เพิ่นเอามาจากนอกป้าเดือนก็เลยมาเพาะเบิ่ง ต้นใหญ่ๆ อันนี้สนซุมนี้ใบด่างคักเนี่ย ใบด่างคัก มีใบด่างคักเด้อสนซุมนี้ ป้าเดือนปลูกใบด่าง เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส มันกำลังออกยอดสนใบด่างป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เอาจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเอาไว้ติดตามคลิปหน้า ป้าเดือนอัปเดตมาให้เบิ่งซื่อ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองเด้อค่ะเด้อ กินบ่บกจกบ่ลง ทำมาค้าขึ้น ไปทางใดก็ให้สะดวกสบาย ไปง่ายมาง่ายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ ปิดคลิปเท่านี้ก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ